มนุษย์นี่แหละคือสาเหตุของสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความวุ่นวายและความอาฆาตพยาบาทของพวกเขานี่แหละ ที่ทำให้ปีศาจมีโอกาสที่จะใช้ประโยชน์จากพวกเขา อากัสจงชังต่อการญาติดีกับมนุษย์ และอคติต่อเชื้อสายมนุษย์เป็นอย่างมาก ราฟาเอลมักให้อภัยมนุษย์ที่หลงจากวิธีแห่งความชอบธรรมอยู่เสมอ เพราะเธอเชื่อว่าพวกเขายังมีโอกาสที่จะได้รับแสงแห่งธรรม ในทางตรงกันข้าม อากาศมองว่าพวกมนุษย์เหล่านี้ช่างไร้ประโยชน์ ก็แค่สูญเสียเหตุของใบที่ตายแล้วบนต้นแห่งศีลธรรมที่ถูกตัดตอน ในการแบ่งกั้นที่ชัดเจนนี้ทำให้ความกลัวที่คนอื่นๆมีอยู่ในตัวเขาแย่ลง วันหนึ่งในสนามรบ อากัสได้เตรียมการในการตามล่าปีศาจซึ่งหนีจากการตามล่าของเขา ราฟาเอลเรียกร้องให้เขาถอยกลับไป แต่เขาก็ดันด้นต่อ ตอนนั้นเองที่เขาติดอยู่ในกับดักของปีศาจนรก ที่วางกำลังโจมตีเอาไว้ แต่เขากลับไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย ในทางตรงกันข้าม เขาใช้ประโยชน์จากการซุ่มโจมตีนี้เพื่อประโยชน์ของเขาเอง จิตใจที่แข็งแกร่งของอากัสนั้นน่าหวาดหวั่นไม่แพ้ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขา
และด้วยสิ่งนี้แหละ ที่พลิกสถานการณ์ได้ เขาปล่อยให้ตัวเองถูกนำเข้าไปในค่ายของพวกเขา แล้วกวาดล้างทั้งมนุษย์และปีศาจที่อยู่ในนั้นเสียจนหมด และก่อนที่เขาจะออกเดินทางต่อไป เขาก็ได้ตัดสินใจฉวยโอกาสเอาดาบปีศาจในตำนานที่เก็บอยู่ณที่แห่งนั้นมาด้วย แต่ในทันทีที่เขาสัมผัสกับดาบเล่มนั้น ก็มีความทรงจำอันแปลกประหลาดหลั่งไหลเข้ามาในจิตใจของเขาเต็มไปหมด แสงจันทร์อ่อนๆที่สาดส่องพร้อมกลิ่นหอมของดอกไม้ อาบล้อมหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว ที่แลกถ้อยคำสัญญาแก่กัน แต่ในวินาทีถัดมา เธอกลับถูกกลุ่มพิธีการลากไป
และถูกบังคับให้ดื่มน้ำค้างในนามของรัฐแห่งแสง จึงถูกเลือกให้เป็นหญิงสาวผู้ให้กำเนิดเทวทูตสวรรค์ไปโดยปริยาย เพราะไม่มีทางเลือกใด นอกเสียจากยอมรับเกียรติครั้งนี้ที่รัฐแห่งแสงมอบให้ ทว่ากระบวนการให้กำเนิดเทวทูตสวรรค์นั้นกลับยาวนานกว่าที่เธอคิดไว้ การตั้งครรภ์เป็นเวลากว่า3 ปีทำให้สาวน้อยคนนี้รู้สึกหดหู่ เธอจำเป็นต้องแยกจากคนรัก และมาอยู่ในวิหาร รับการปฏิบัติและดูแลจากนักบวชแห่งแสง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับครรภ์ของเธอ แต่การต้องรอคอยเป็นเวลายาวนานนั้นทรมานใจเธอมาก ในช่วงก่อนจะให้กำเนิดไม่นานนัก เธอไม่สามารถแบกรับความเจ็บปวดนี้ได้อีกต่อไปและหนีจากวิหารเพื่อไปตามหาคนรักของเธอ พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง แต่ถึงกระนั้น มันก็เป็นแค่ความสุขเพียงชั่วคราว ผู้ศักดิ์สิทธิ์กลับพบเธอก่อนได้ไม่นานนัก คนรักของเธอจึงถูกสังหารต่อหน้า เนื่องด้วยจากการขู่ว่าจะทำให้สายเลือดอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแห่งแสงเป็นมลทิน ก่อนที่เธอจะถูกกลับไปยังอาราม1 ปีผ่านไป ท้ายที่สุด เธอก็เสียชีวิตในระหว่างการคลอดบุตร ซึ่งบุตรของเธอนั้นเป็นทารกแฝดหญิงชาย เด็กทารกหญิงมีแสงเรืองรองตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่แววตาของทารกชายกลับมีความคล้ายคลึงกับชายหนุ่มในตอนนั้นมาก กลุ่มคนของวิหารเตรียมจะสังหารเด็กทารกชายผู้นั้น แต่ทันทีที่จะลงมือ ก็มีแสงอร่ามจากทารกหญิงเปล่งออกมา ปกป้องทารกชายเอาไว้ ซึ่งกลุ่มชาคริตเชื่อว่านั่นคือปาฏิหาริย์ และทารกชายคงจะมีพลังไม่ต่างจากทารกหญิงแน่นอน ดังนั้นคนของวิหารจึงไม่คิดจะลงมือกับทารกชายอีกเลย